ตุ้ม รสรินฝังใจ 40 ปี เลิกสามีเพราะไว้ใจคนใกล้ตัว เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ได้ออกมาเปิดเผยครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวของเธอ สมัยก่อนไปถ่ายละครพระเอกรุมจีบขนาดไหน พี่ตุ้มบอกว่ามีหลายหนุ่มอยู่เหมือนกัน เขาเป็นคนสุภาพน่ารัก เอาของมาให้ถึงบ้านก็มี ผู้หญิงคนนี้ไม่แพ้ทางพระเอก แต่ไปแพ้ทางผู้กำกับ ใช่ พี่ตุ้มบอกว่าเขาเป็นผู้กำกับและเขาเป็นตากล้อง เขาตั้งใจถ่ายเรามาก เสร็จแล้วเขาก็จะรู้ว่ามุมไหนที่เราสวย เขาใส่ใจในรายละเอียดชีวิตแต่งงาน ก็มีลูก2คนแล้ว ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เวลาเราไปกองเราก็เอาลูกไปด้วยค่ะ เอาทุกอย่างใส่รถ ลูกก็ไปอยู่กับกองถ่าย แล้วมีเรื่องให้ต้องหย่ากับสามี ตอนนั้น ก็เป็นธรรมดาของผู้ชายที่จะไปมีอะไรอย่างนี้ คือน้องคนนั้นเป็นคนที่พี่เอามาเล่นละคร เทสเขาด้วยตัวเองเลย เสร็จแล้วเขาก็ไปเจอกัน ไปมีอะไรกัน ก็ยอมรับว่าผิดหวังมาก ผู้หญิงคนนี้เราเอามาเล่นละคร แล้วเขามาทำกับเราได้ยังไง เรื่องมันก็ผ่านมาเท่าประมาณ 25-26 ปีแล้ว พี่ตุ้มถูกเพื่อนรักดาราหักหลัง ก็เป็นเพื่อนรักคนหนึ่งคบมาตั้งแต่เวลาที่เราสาวๆเข้าวงการรักกันมากๆ แบบเรามีรถอะไรเขาก็ซื้อเหมือนเราเลย ก็คบกันมาจนกระทั่งมีครอบครัวแล้วอยู่ๆเขาไปพูดกับเพื่อนอีกคนว่าเหมือนเสี้ยมกันให้เราทะเลาะกับเพื่อนอีกคน ซึ่งเราก็ไม่ได้พูด จนกระทั่งเรื่องมันแตกว่ามันเป็นยังไง ก็คือคนนี้มาเสี้ยมเรา เราก็มีความรู้สึกว่าโหเพื่อนที่รู้จักมา 40 ปี ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ เราก็รักเขามาก แต่พอเรามาโดนแบบนี้มันเสียใจนะ แล้วพอสุดท้ายเขามาสำนึกได้ก็มาขอโทษเรา เราเองก็ให้ตัวเองเลิกคบกับคนนั้น เราไม่อยากให้ตัวเองไปคบกับคนอื่นอีก เหมือนกับเขาไม่อยากให้เราไปรักใครมากกว่าเขา ประมาณนั้นหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือว่าให้อภัยกันเรียบร้อยแล้ว ก็ใช่นะ เขาก็โทรมาขอโทษ เรามาดีกัน คือคนนี้คิดว่ากลับไปคบไม่ได้ คือกลัวมากๆ เราก็ไม่ตอบไม่อะไร เขาก็คงจะรู้ตัว ก็เลยไม่ได้คบกันอีกแล้วค่ะ เป็นบทเรียนในชีวิตครั้งหนึ่งกับการที่ได้ไว้ใจคนคนหนึ่งมากๆ ว่าเวลาไม่ได้ช่วยอะไรเราจริงๆค่ะ